สื่อสำหรับพัฒนาผู้เรียนด้านสติปัญญา มีทั้งหมด สอง ชุด ได้แก่ หนึ่ง แบบฝึกหัดจับคู่ สอง แบบฝึกคัดแสนสนุกพยัญชนะไทย กอไก่ถึงฮอนกฮูก แบบฝึกหัดจับคู่ จุดประสงค์ของการผลิตสื่อ หนึ่ง เพื่อฝึกทักษะให้ผู้เรียนสามารถจับคู่และเปรียบเทียบความแตกต่างหรือความเหมือนของสิ่งต่างๆ โดยใช้ลักษณะที่สังเกตพบเพียงลักษณะเดียว สอง เพื่อฝึกทักษะผู้เรียนให้สามารถจำแนกและจัดกลุ่มสิ่งต่างๆ โดยใช้อย่างน้อยหนึ่งลักษณะเป็นเกณฑ์ได้ สาม เพื่อให้ผู้เรียนสามารถจับคู่ภาพที่เหมือนกันได้ สอดคล้องกับมาตรฐานที่ สิบ มีความสามารถในการคิดที่เป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ตามศักยภาพ ตัวบ่งชี้ที่ สิบจุดหนึ่ง มีความสามารถในการคิดรวบยอด วิธีการใช้สื่อแบบฝึกหัดจับคู่ หนึ่ง แบบฝึกหัดจับคู่หมวดสัตว์ ให้ผู้เรียนหยิบภาพเหมือนขึ้นมาทีละหนึ่งภาพ แล้วนำไปติดลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพที่กำหนด และทำซ้ำจนครบทุกภาพ ให้ผู้เรียนหยิบภาพขาวดำขึ้นมาทีละหนึ่งภาพ แล้วนำไปติดลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพที่กำหนด และทำซ้ำจนครบทุกภาพ ให้ผู้เรียนหยิบภาพเงาขึ้นมาทีละหนึ่งภาพ แล้วนำไปติดลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพที่กำหนด ทำซ้ำจนครบทุกภาพ สอง แบบฝึกหัดจับคู่หมวดผัก ให้ผู้เรียนหยิบภาพเหมือนขึ้นมาทีละหนึ่งภาพ แล้วนำไปติดลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพที่กำหนด และทำซ้ำจนครบทุกภาพ ให้ผู้เรียนหยิบภาพขาวดำขึ้นมาทีละหนึ่งภาพ แล้วนำไปติดลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพที่กำหนด และทำซ้ำจนครบทุกภาพ ให้ผู้เรียนหยิบภาพเงาขึ้นมาทีละหนึ่งภาพ แล้วนำไปติดลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพที่กำหนด ทำซ้ำจนครบทุกภาพ สาม แบบฝึกหัดจับคู่หมวดผลไม้ ให้ผู้เรียนหยิบภาพเหมือนขึ้นมาทีละหนึ่งภาพ แล้วนำไปติดลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพที่กำหนด และทำซ้ำจนครบทุกภาพ ให้ผู้เรียนหยิบภาพขาวดำขึ้นมาทีละหนึ่งภาพ แล้วนำไปติดลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพที่กำหนด และทำซ้ำจนครบทุกภาพ ให้ผู้เรียนหยิบภาพเงาขึ้นมาทีละหนึ่งภาพ แล้วนำไปติดลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพที่กำหนด ทำซ้ำจนครบทุกภาพ สี่ จับคู่หมวดของใช้ในชีวิตประจำวัน ให้ผู้เรียนหยิบภาพเหมือนขึ้นมาทีละหนึ่งภาพ แล้วนำไปติดลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพที่กำหนด และทำซ้ำจนครบทุกภาพ ให้ผู้เรียนหยิบภาพขาวดำขึ้นมาทีละหนึ่งภาพ แล้วนำไปติดลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพที่กำหนด และทำซ้ำจนครบทุกภาพ ให้ผู้เรียนหยิบภาพเงาขึ้นมาทีละหนึ่งภาพ แล้วนำไปติดลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพที่กำหนด ทำซ้ำจนครบทุกภาพ ห้า แบบฝึกหัดหมวดรูปร่างรูปทรง ให้ผู้เรียนหยิบภาพเหมือนขึ้นมาทีละหนึ่งภาพ แล้วนำไปติดลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพที่กำหนด และทำซ้ำจนครบทุกภาพ ให้ผู้เรียนหยิบภาพเงาขึ้นมาทีละหนึ่งภาพ แล้วนำไปติดลงในช่องว่างให้ตรงกับภาพที่กำหนด ทำซ้ำจนครบทุกภาพ แบบฝึกคัดแสนสนุกพยัญชนะไทย กอไก่ถึงฮอนกฮูก จุดประสงค์ของการผลิตสื่อ หนึ่ง เพื่อให้ผู้เรียนฝึกทักษะเขียนตัวอักษรตามรอยประ กอไก่ถึงฮอนกฮูก สอง เพื่อให้ผู้เรียนฝึกทักษะลากเส้น กอไก่ถึงฮอนกฮูก สอดคล้องกับมาตรฐานที่ เก้า ใช้ภาษาสื่อสารได้เหมาะสมตามศักยภาพ ตัวบ่งชี้ที่ เก้าจุดสี่ อ่านเขียนภาพและสัญลักษณ์ได้ วิธีการใช้แบบฝึกคัดแสนสนุกพยัญชนะไทย กอไก่ถึงฮอนกฮูก ให้ผู้เรียนลากเส้นพยัญชนะตามรอยประ โดยเริ่มจากจุดสีเขียวไปตามลูกศรจนสิ้นสุดที่จุดสีแดง ให้ผู้เรียนลากเส้นตามแบบพยัญชนะให้อยู่ในกรอบที่กำหนดให้